ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตอนที่สองร้อยเจ็ดสิบสาม ตื่นเถิดลุกขึ้นเถิด มาทำความประเสริฐให้เกิดขึ้นแก่ตน และเกื้อกูลแก่เหล่าสัตว์ บุคคลพึงรีบขนขวายในความดี พึงห้ามจิตจากบาป เพราะว่าเมื่อบุคคลทำความดีช้าอยู่ ใจจะยินดีในบาป นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตติยังสัตถุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตติยังสัตถุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตติยังสัตถุสาสเน ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปิสุนาวาจาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิพลุสวาจาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสัมปัปปลาปะเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมิจฉาอาชีวาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิข้าพเจ้าขอสมาทานอาชีวธรรมากศีลตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบันบูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุดปาณาติปาตาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอทินนาทานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอพรัมมจริยาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยะมัชฌปมาทฐานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิวิกาลโภชนาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามินัจจคีตวาทิตวิสุกทัสนาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมาลาคันทวิเลปนะธารณะมันดนะวิภูสนัฏฐานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอุจจาสยนะมหาสยนาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิชาตะรูปะรัชตะปฏิฆหนาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิข้าพเจ้าขอสมาทานศีลสิบประการนี้ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบันบูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุดขอเจริญกุศลกรรมบถสิบงดเว้นจากอกุศลกรรมบถสิบเจริญบารมีสิบเจริญบุญญากิริยาวัตถุสิบเจริญโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดประการอันประกอบด้วยสติปัฏฐานสี่สัมมัปปธานสี่อิทธิบาทสี่อินทรีย์ห้าพละห้าโพชฌงค์เจ็ดอริยมรรคมีองค์แปดเพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบันบูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุดท่านผู้มีบุญมากทั้งหลายก็คงตื่นกันขึ้นมาแล้วนะคะด้วยความสุขกายสุขใจและปลอดภัยกันอยู่และคงมอบกายถวายชีวิตบูชาไว้ในพระรัตนตรัยกันทุกท่านแล้วนะคะเราทั้งหลายนั้นได้ร่วมกันศึกษาตั้งแต่ในการปฏิบัติในทานกุศลในศีลกุศลและขณะนี้เข้าสู่ภาวนากุศลค่ะ ในภาวนากุศลนั้นเป็นเรื่องของทั้งสมถะและวิปัสสนาควบคู่กันไปนะคะซึ่งแน่นอนได้ว่าความบริบูรณ์ของสมถะและวิปัสสนาที่เสมอกันนั้นล่ะอันเกิดจากการเจริญอริยมรรคที่บริบูรณ์จึงเป็นปัจจัยให้มรรคจิตที่เป็นโลกุตระเกิดขึ้น ประกอบด้วยโสดาปัตติมรรคเป็นต้นนะคะเราทั้งหลายขณะนี้ได้มาศึกษาในมหาหัตถิปโทปมสูตรในสมาธินิเทศนะคะจากวิสุทธิมรรคเพื่อเจริญสมถะให้ก้าวไปสู่อุปจารสมาธิเมื่อออกจากอุปจารสมาธิก็จะก้าวไปสู่การเจริญวิปัสสนาเป็นลำดับไปนั่นเองนะคะเพราะวิปัสสนานั้นหากเจริญอย่างต่อเนื่องยาวนานเป็นปัจจัยแก่ความล้านั้นหมายถึงว่าต้องมีการกลับเข้ามาสู่การเจริญสมถะสมถะและวิปัสสนานั้นจึงควบคู่กันไปจนกระทั่งถึงโลกุตตรมรรค เป็นความบริบูรณ์พร้อมของสมถะและวิปัสสนาค่ะ ขณะนี้ก็ได้สาธยายไปถึงธาตุสี่ในอาการ สี่สิบสอง จบไปแล้วนะคะแต่จะขอทบทวนทั้งที่เป็นไปในภาคภาษาบาลีและภาษาไทยอันเป็นภาษาที่เกิดจากสัพพัญญุตญาณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่บังเกิดขึ้นได้ยากเหลือเกินนะคะเพราะต้องบำเพ็ญบารมีถึงสามสิบทัศอันเป็นปัจจัยเกื้อกูลต่อโลกุตตระคืออรหัตมรรคอรหัตผลพร้อมการเข้าถึงสัพพัญญุตญาณธาตุนั้นไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลตัวตนเราเขาจะเป็นอย่างไรแม้ในอดีตอนาคตหรือปัจจุบันลักษณะของมันก็จะคงที่อย่างนี้เราเรียกลักษณะอย่างนี้ว่า วิเศษลักษณะซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะตนของธาตุแต่ละอย่างแต่ละอย่างนะคะในปฐวีธาตุหรือธาตุดินนั้นมีลักษณะแข็งในอีกด้านหนึ่งของธาตุดินคือนุ่มค่ะ อันประกอบด้วยสิบอาการดังนี้ค่ะหนึ่งเกสาผมสองโลมาขนสามนขาเล็บ สี่ทันตาฟัน ห้าตะโจหนัง หกมังสังเนื้อเจ็ดนหารุเอ็นแปดอัฐิกระดูกเก้าอัฐิมินชังเยื่อในกระดูกสิบวักกังไต สิบเอ็ด หทยัง หัวใจ สิบสอง ยักกนัง ตับ สิบสาม กิโลมะกัง พังผืด สิบสี่ ปิหกัง ม้าม สิบห้า ปัปผาสัง ปอด สิบหก อันตัง ทางเดินอาหาร เริ่มจากหลุมคอจนสุดทวารหนัก สิบเจ็ด อันตะคุณัง สายยึดขนดไส้ สิบแปด อุทริยัง อาหารใหม่ สิบเก้า กรีสัง อาหารเก่า หรืออุจจาระ ยี่สิบ มัทลุงคัง มันสมอง ในยี่สิบอาการนี้ ไม่ใช่สัตว์ ไม่ใช่บุคคล ตัวตน เราเขา ผู้มีปัญญาสอดส่องในลักษณะของความเป็นธาตุดิน โดดเด่นออกมา นั้นคือมีลักษณะแข็ง แต่ไม่ได้หมายความว่าไม่ประกอบด้วยธาตุสามที่เหลือ ท่านมีความเข้าใจอย่างดีแล้วว่า อาการของธาตุดินนั้นโดดเด่นมากกว่าธาตุอื่นเท่านั้นเอง จึงกล่าวว่าปฐวีธาตุเป็นตัวเด่น และนั้นหมายถึงว่าเมื่อท่านสอดส่องไปในอาการทั้งยี่สิบอาการด้วยปัญญาอันยิ่งนั้นก็จะรู้ชัดในความเป็นธาตุที่มีอาการแข็งโดยเฉพาะในขณะก้าวไปสู่การเจริญภาวนา ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในอาการนั่งในที่หลีกเล้นและใส่ใจอยู่สม่ำเสมอเมื่อออกจากกรรมฐานแล้วจนในที่สุดรู้ชัดความจริงในอาการยี่สิบนั้นว่ามิใช่สัตว์มิใช่บุคคลตัวตนเราเขาเป็นแต่เพียงธาตุตามธรรมชาติเท่านั้นค่ะ ส่วนในสิบสองอาการซึ่งเป็นอาโปธาตุลักษณะที่เป็นวิเศษลักษณะคือลักษณะเฉพาะของธาตุน้ำนั้น มีลักษณะไหลในทางตรงข้ามก็คือผนึกเกาะกลุ่ม อาการคู่เหล่านี้จะเป็นธรรมะที่เป็นปกติค่ะ อาโปธาตุเป็นลักษณะเด่นนั้นมีอยู่สิบสองอาการดังนี้ค่ะ ปิตตัง ดี สอง เสมหัง คือเสมหะ สาม ปุปโพ คือหนอง สี่ โลหิตัง คือเลือด ห้า เสโท คือเหงื่อ หก เมโท มันข้น เจ็ด อัสสุ คือน้ำตา แปด วสา คือมันเหลว เก้า เขโร คือน้ำลาย สิบ สิงคานิกาคือน้ำมูก สิบเอ็ด ลสิกาคือไขข้อ สิบสอง มุตตัง ปัสสาวะ เมื่อใช้ปัญญาสอดส่องไปในกายนี้ ลักษณะใดที่ไหลเอิบอาบ หรือมีลักษณะเกาะกลุ่ม สิ่งนั้นคืออาโปธาตุ มิใช่สัตว์ มิใช่บุคคล ตัวตน เราเขา เป็นแต่เพียงธาตุตามธรรมชาติเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นไปในอดีตปัจจุบันหรืออนาคต ค่ะ ในลำดับต่อมาเป็นกองแห่งธรรมะที่มีลักษณะร้อนหรือเย็น นั้นคือเตโชธาตุใช่ไหมคะ มีอยู่ด้วยกันสี่อาการดังนี้ค่ะ หนึ่ง สันตปนะเตโช ไฟเป็นเหตุให้กายอบอุ่น สอง คิรณะเตโช ไฟเป็นเหตุให้โทรมแก่ชรา สาม ทหะเตโช ไฟเป็นเหตุให้ไหม้เป็นไข้ สี่ ปาจกะเตโช ไฟเป็นเหตุให้ของบริโภคของดื่มลิ้ม ของเคี้ยว ของถึงความย่อยไปด้วยดีนั้น แท้ที่จริงแล้วก็คือธาตุไฟที่มีอยู่ในกายนี้ เป็นปัจจัยนั่นเองนะคะ ธาตุเหล่านี้มีอยู่ในกายนี้ อันเกิดจากกรรมบ้าง จิตบ้าง อุตุหรืออาหารบ้าง และเป็นปัจจัยเกื้อกูลให้ชีวิตนั้นเป็นไปได้ เช่นไฟที่ช่วยให้กายนั้นอบอุ่น ดำรงชีวิต มิใช่ใครที่ไหนเลย แต่คือธาตุตามธรรมชาติเท่านั้น มิใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขานะคะ รวมทั้งที่เป็นไฟย่อยอาหารก็เป็นแต่ธาตุตามธรรมชาติเท่านั้นเอง ไม่ใช่สิ่งที่เป็นของเราตัวตนเราเขาค่ะ ส่วนในกองแห่งธรรมะ กองสุดท้ายนั้นคือวายโยธาตุ มีลักษณะค้ำจุน ลักษณะที่ตรงข้ามกันคือผลัก ซึ่งเป็นลักษณะคู่กองแห่งธาตุที่มีวายโยธาตุโดดเด่นนี้มีอยู่ด้วยกันสี่อาการค่ะ หนึ่ง อุทธังขมาวาตา ลมพัดขึ้นเบื้องบน สอง อโทขมาวาตา ลมพัดลงเบื้องต่ำ สาม กุจฉิสยาวาตา ลมพัดอยู่ในท้อง สี่ โกฏฐาสยาวาตา ลมพัดอยู่ในไส้ ห้า อังคมังคานุสาริโนวาตา ลมแล่นไปตามร่างกาย หก อัสสาสปัสสาสาวาตา ลมหายใจเข้าออก เมื่อมาถึงข้อสุดท้าย เราเห็นได้ชัดใช่ไหมคะ ว่าแม้การมีชีวิตของเราที่เราเรียกว่าเป็นเรา เป็นหญิงเป็นชายนั้น แท้ที่จริงไม่มีเลย แต่การมีชีวิตอยู่ด้วยลมหายใจเข้าออกนั้น ก็เป็นแค่ธาตุลมที่ทำกิจตามธรรมชาติของมันเท่านั้น โดยมีเหตุปัจจัยนั้นเองค่ะ ผู้มีปัญญาดี เมื่อท่านสอดส่องเข้าไปในลักษณะของธรรมะทั้งสี่กองใหญ่ๆเหล่านี้แล้ว ท่านจึงเห็นชัดด้วยความไม่ใช่สัตว์ ไม่ใช่บุคคลตัวตนเราเขา ไม่ใช่หญิง ไม่ใช่ชาย ไม่ใช่น้องหมา น้องแมว แท้ที่จริง เป็นแต่เพียงธาตุตามธรรมชาติเท่านั้นที่เกาะกลุ่มกันอยู่ตามเหตุตามปัจจัย แต่เมื่อไม่ได้สดับพระธรรมคำสอนจึงไม่สามารถยังถึงความเป็นธาตุซึ่งมิใช่สัตว์มิใช่บุคคลตัวตนเราเขาใดๆเลยค่ะ ขออัญเชิญลาหุนสูตรมากล่าวสาธยายให้ฟังโดยสังเขปดังนี้นะคะ ครั้งนั้นแลท่านพระราหุลเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงที่ประทับถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่งครั้นแล้วพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสกับท่านพระราหุลว่าดูก่อนราหุลปฐวีธาตุที่เป็นภายในหรือเป็นภายนอกปฐวีธาตุนั้นก็เป็นแต่ปฐวีธาตุเท่านั้นพึงเห็นปฐวีธาตุนั้นด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริงอย่างนี้ว่านั่นไม่ใช่ของเราเราไม่เป็นนั่นนั่นไม่ใช่อัตตาของเราเพราะเห็นด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริงอย่างนั้นจิตย่อมเบื่อหน่ายในปฐวีธาตุย่อมคลายกำหนัดในปฐวีธาตุดูก่อนราหุลอาโปธาตุที่เป็นภายในหรือเป็นภายนอกอาโปธาตุนั้นก็เป็นแต่อาโปธาตุเท่านั้นพึงเห็นอาโปธาตุนั้นด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริงอย่างนี้ว่า นั่นไม่ใช่ของเราเราไม่เป็นนั่นนั่นไม่ใช่อัตตาของเราเพราะเห็นด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริงอย่างนั้นจิตย่อมเบื่อหน่ายในอาโปธาตุย่อมคลายกำหนัดในอาโปธาตุดูก่อนราหุลเตโชธาตุที่เป็นภายในหรือเป็นภายนอกเตโชธาตุนั้นก็เป็นแต่เตโชธาตุเท่านั้นพึงเห็นเตโชธาตุนั้นด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริงอย่างนี้ว่านั่นไม่ใช่ของเราเราไม่เป็นนั่นนั่นไม่ใช่อัตตาของเราเพราะเห็นด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริงอย่างนั้นจิตย่อมเบื่อหน่ายในเตโชธาตุย่อมคลายกำหนัดในเตโชธาตุดูก่อนราหุลวายโยธาตุที่เป็นภายในหรือเป็นภายนอกวายโยธาตุนั้นก็เป็นแต่วายโยธาตุเท่านั้นพึงเห็นวายโยธาตุนั้นด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริงอย่างนี้ว่านั่นไม่ใช่ของเราเราไม่เป็นนั่นนั่นไม่ใช่อัตตาของเราเพราะเห็นด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริงอย่างนั้นจิตย่อมเบื่อหน่ายในวายโยธาตุย่อมคลายกำหนัดในวายโยธาตุซึ่งในที่กล่าวว่านั่นไม่ใช่ของเรานั้นให้พิจารณาด้วยทุกขานุปัสสนานะคะจึงจะถ่ายถอนตัณหาได้ส่วนเราไม่เป็นนั่นให้พิจารณาด้วยอนิจจานุปัสสนาจึงจะถ่ายถอนมานะได้ นั่นไม่ใช่อัตตาของเราด้วยอนัตตานุปัสสนาจึงถ่ายถอนความเห็นผิดได้นะคะ และในลำดับต่อมาพระบรมศาสดาก็ตรัสว่าดูก่อนราหุลเพราะเหตุที่ภิกษุพิจารณาเห็นธาตุสี่นี้ว่ามิใช่อัตตามิใช่สิ่งที่เนื่องด้วยอัตตาภิกษุนี้เรากล่าวว่าตัดตัณหาได้แล้วหรือถอนสังโยชน์ได้แล้วกระทำที่สุดแห่งทุกข์ได้แล้วเพราะละมานะได้โดยสิ้นเชิงการจะละมานะได้โดยสิ้นเชิงเป็นสมุจเฉทนั้นด้วยอรหัตตมรรคค่ะส่วนในรายละเอียดที่กล่าวในเรื่องของธาตุแต่ละอย่างก็เช่นเดียวกันนะคะธาตุดินก็มียี่สิบอาการธาตุน้ำก็สิบสองอาการธาตุไฟก็สี่อาการธาตุลมก็หกอาการเช่นกันค่ะแต่นำมาสาธยายในหัวข้อหลักเพื่อให้เห็นชัดเจนเท่านั้นเองเผื่อหลายท่านอาจจะสาธยายแล้วน้อมไป ในที่สุดก็จะเป็นปัจจัยแก่การแทงตลอดในอริยสัจได้ด้วยธาตุสี่ค่ะแต่นั้นหมายถึงว่าต้องรู้ด้วยว่าการพิจารณาในวิปัสสนานั้นไม่ใช่แค่ธาตุสี่ที่เป็นรูปธรรมต้องน้อมไปรู้ในนามธรรมที่เป็นตัวมาพิจารณาธาตุสี่เหล่านี้จึงจะแทงตลอดค่ะไม่ใช่รู้แต่รูปธรรมแล้วจะแทงตลอดได้ข้อมูลในการปฏิบัตินั้นจึงมีมากมายที่จะต้องเรียนรู้ค่ะด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่อมรรคผลนิพพานด้วยสัจจะวาจานี้หม่อมฉันทั้งหลายเชื่อมั่นว่าจะเป็นปัจจัยในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้งสามสิบเอ็ดภพภูมิขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้นเพื่อมรรคผลนิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะกราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่านด้วยความเคารพอย่างสูงกราบสาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะค่ะ